สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณา เป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกันก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 พฤษภาคมเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ ก็สิบ่ได้พลาดชมพลาดพิจารณาเป็นแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะพี่น้องเนาะ กะสิท่านขอมายายไพศรีก็พยายามหาให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันใดหาบ่ทันได้เห็นยายไพศรีก็บ่ทันได้ลงให้เนาะจ้าพี่น้อง ก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่านำตัวเลขค่าอาหารหมาอาหารแมวมาให้พิจารณาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 43 46 48 53 56 58 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ดังมากไฟพลุว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นเลขดังแฮงเพิ่นก็ 58 51 85 89 และ 98 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ 89 98 บ่ดังก็อั้นเนาะพี่น้องเนาะ อั้นทุกงวดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขหลวงตาจันทร์ว่าซั่นจ้า เพิ่นบอกว่าเหนือใต้ว่าซั่น เพิ่นบอกว่าให้วิ่ง 8 เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มา 85 และ 87 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางเหนือใต้ของหลวงตาจันทร์เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เงินไหลมาบนว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นก็หลุดมาสองงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นหลุดมาสองงวดแล้วเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าให้ 1 กับ 6 มาตัวใดตัวหนึ่งบนว่าซั่น มาตามต่อเลยเนาะจ้าว่าเงินไหลมาบนงวดนี้จะเข้าเป้าบ่เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ดาวร้ายเจ็ดสีว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเลขคงที่บน เลขชนที่จะมาว่าซั่น เพิ่นบอกว่า 2 3 7 มา เพิ่นว่ามา 3 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางดาวร้ายเจ็ดสี ผู้ใดติดตามอยู่ก็แคปหน้าจอไว้ได้ หรือว่าจดไว้ได้นะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้สามตัวบนตรงๆ ว่าซั่น แฟนแพนพารวยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มา 462 สองตัวเพิ่นก็ 42 62 และ 64 ว่าซั่นจ้า วิ่ง 4 บนว่าซั่นเนาะ จากแนวทางของแพนแพนพารวยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขประมูลว่าซั่นจ้า เลขประมูลเนาะจ้าเนาะ เลขประมูลมาแล้วเด้อ เพิ่นให้มา ให้มาเมื่อคืนนี่เนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ ฟัน 8 ว่าซั่น เพิ่นก็เข้า 18 ล่างเนาะพี่น้อง งวดนี้เลขประมูลเพิ่นบอกว่า 16 พฤษภา 64 ว่าซั่นจ้ะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นให้มาวิ่ง 2 เนาะจ้ะเนาะ สามตัวเพิ่นก็มี 725 726 727 ว่าซั่นจ้ะ เพิ่นว่า สองตัวเพิ่นก็ 20 27 28 และ 29 ว่าซั่น ถ้ายายไพศรีมักก็สิมัก 2 เนาะพี่น้องเนาะ 2 ข้างบนเนาะจ้ะพี่น้อง งวดนี้เนาะจ้ะเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อาจารย์ใบนี้เพิ่นบอกว่า 10 ล่าง งวดที่ 17 ว่าซั่นจ้ะ 10 กับหน่วยล่าง มาเบิ่ง 10 ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ K13 ว่าซั่นจ้ะ เพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่ง 10 ล่างเพิ่นก่อนเนาะจ้ะ 10 ล่างเพิ่นให้มา 369 258 ว่าซั่นจ้ะ เพิ่นว่างวดนี้เนาะ มาเบิ่งหน่วยล่างเพิ่นจ้ะ มี 58 914 ว่าซั่นจ้ะ เพิ่นว่า เอามาเทียบใส่กันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือ 10 เนาะจ้ะพี่น้อง 10 อันนี้คือหน่วยเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปพิจารณาใส่กันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ของอาจารย์สมหมายหรือว่า K13 เนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางสลากกินแบ่งว่าซั่น เจาะเลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าบน เพิ่นก็ให้เข้า 72 เนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นให้เข้าตัวกลับ 81 เนาะจ้ะเนาะ สองตัว สามตัวเพิ่นก็เข้า 272 ว่าซั่น มาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้ะ 16 พฤษภาว่าซั่นจ้ะ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบนว่าซั่น เพิ่นให้มา 63 80 83 87 ว่าซั่นจ้ะ ข้างล่างเพิ่นให้มา 61 62 63 ว่าซั่น สามตัวเพิ่นก็ 983 963 980 และ 987 ว่าซั่นจ้ะ จากแนวทางเจาะเลขเด่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสามตัวบนว่าซั่น ของอาจารย์อุทัย จันทร์มนตรีเนาะพี่น้องเนาะ มามั่วๆ กะไปแบบมั่วๆ ว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาสองชุดเนาะจ้ะพี่น้อง สามตัวบนตรงๆ ของเพิ่น เพิ่นก็บอกว่า 092 192 พอแค่นี้ ขอบคุณครับ ว่าซั่นจ้ะ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็บอกว่าให้มั่วๆ มามั่วๆ นี่ล่ะ ว่าซั่น เพิ่นว่า จากแนวทางของอาจารย์อุทัย จันทร์มนตรีเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ล่างตารางว่าซั่นจ้า งวดนี้ เพิ่นบอกว่างวดนี้ขอเลขกลับกันพลาดว่าซั่น เพิ่นว่าเลขแค่นี้ก็เฮได้ ไม่ลองไม่รู้ว่าซั่น จักสิแม่นบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าไม่ลองไม่รู้ แต่ว่าไม่ลองไม่รู้ มันบ่น่าสิเป็นไปจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาซอยยายไพศรีแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง ว่าของแท้หรือของปลอม หรือว่าท่านติดตามอยู่ก็พิจารณาซอยกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลขตารางเพิ่นบอกว่า 179 มาครบว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 17 71 19 91 71 เอ้ย 79 97 เน้นๆ ก็คือ 71 ว่าซั่นจ้า แนวทางล่างของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ จากแอดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้เนาะจ้า ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่เนาะจ้าเนาะ ไม่ลองไม่รู้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์สอนเทพว่าซั่น บนว่าซั่นพี่น้อง ขยายบ่ได้เด้อจ้า มันมาเต็มจอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ บนตัวเดียวเพิ่นก็ให้มา 297 ว่าซั่น วิ่ง 9 บนว่าซั่น ข้างล่างตัวเดียวเพิ่นบอก 51 วิ่ง 5 ล่างว่าซั่น โอ้ย 51 วิ่ง 1 ล่างว่าซั่น โอ้ย มาหลงตะเช้าแท้เนาะมื้อนี้ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางล่างเจ้าสัวว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเด่นล่างเจ้าสัวหลุดเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้มาตามต่อเลยจ้า เพิ่นบอกว่า 5 6 8 1 มาตัวใดตัวหนึ่งล่างว่าซั่นจ้า มาได้ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากแนวทางล่างของเจ้าสัวพันล้านเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของหนุ่มตาคลีเนาะจ้าเนาะ 16 พฤษภาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า 589 598 859 895 958 985 ว่าซั่น ชุดเบิ้ลเพิ่นก็ 595 858 898 989 ว่าซั่น ชุดรองเพิ่นก็ 298 891 และ 893 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าวิ่งบน 9 ว่าซั่นจ้า ส่วนมากวิ่งบนของหนุ่มตาคลีเพิ่นสิบ่พลาดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยายไพศรีก็สิมักเว้าประจำว่า คันผู้ใดมักก็เอาเลขวิ่งของหนุ่มตาคลีนี่ ไปใส่กับตัวเลขตัวที่เจ้าของมักก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าเนาะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้ท่านเฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ยายไพศรีได้เอามานำเป็นข้อมูล ล้วนแต่เป็นข้อมูลแนวทางเนาะจ้าเนาะ ให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเอาเองเนาะจ้าเนาะ มักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า